สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้ วันที่ 9 พี่น้อง เล็กพริกขี้หนูเล่น บ่อ2งาน เจอของแข็งครับพี่น้องเอ้ย อาจารย์กบจัดให้ นี่ลึกประมาณ โอ้4 เมตรแล้วนี่ PC 70เล่นได้ครับ เจาะแข็งให้ดู เรียบร้อยครับ NPR เกียร์ร็อก 6BG 1ฝาส้ม185มือซ้ายมาแล้วครับ มือขวาไปเตะบอลวันนี้ มือซ้ายกลับมาแล้ว โอ้ นี่ครับตอนแรกก็เปิด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหวบ่ ดูความแรงครับ โอ้โห <laughs> เอา โอ้แรงครับแรง ถึงจะเก่าแต่ก็แรงครับ เปิดหน้าดิน <laughs> โอ้เมื่อกี้รวมเลยเด้ เมื่อกี้ไปหาดำกรีนพี่น้องไปหาดำกรีนมา ให้กำลังใจเจ้ามาร์คทรูเขา ตอนนี้เล่นไป1,300 1,400 เที่ยวแล้วครับ โอ้ยเฉาะเฉาะ เล็บยาว สงสารเลย ดินค่อนข้างแข็งครับ สงสารเล็กพริกขี้หนูเลย ร้องครับร้องเหมือนกัน เสียงร้องเลย65แรงม้าครับ ฉายาเขาเล็กพริกขี้หนู komatsu PC 70-8 8,500 ชั่วโมงแล้ววันนี้ ทุกอย่างเดิมๆหมด มีแค่บุ้งกีกับฟันนะครับ ฟันจะเปลี่ยนบ่อย ฟันตัวนี้เชื่อมครับเชื่อมแหนบเลย จะเห็นได้ว่ายาว <laughs> อาจจะร็อก นี่ก็รถร่วมนะ โอ้รถร่วมหลายคันเลย <laughs> ไม่ ติ๊กเกอร์หายไปไหนวะเนี่ย โอ้ไม่เป็นไร นี่ครับอาจารย์กบเปิดตรงนี้น้ำออกเลย ใสแจ๋ว น่ากำลังคุยโทรศัพท์อยู่ ร็อกคันนี้ก็ซื้อมาประมาณ49มั้งครับนะ49ได้195โอ้ น่าจะเจาะ3ชั้นครับ จะเจาะได้ไหมดินค่อนข้างจะแข็ง <laughs> แต่ก็ถ้างัดได้ก็งัดครับ ปุ้งกี5ฟันไบแท็ก45เซนโรลเลอร์5ตัวแคเรีย1ตัวครับ เครื่องยนต์4สูบ65แรงม้า วัดรอบเครื่องก็ 1,950 รอบต่อนาที7 ตันครึ่งครับตีไปเลย ลุยไปเรื่อยๆกว่าจะถึงปีใหม่น่าจะได้สัก 3,000 เที่ยวครับ เปิดฤดูกาล ก็ จริงรถขุด ขนาด7 ตันเนี่ยครับก็ดูว่าเล็ก แต่ก็ คล่องตัวสูงครับ ประหยัด เชื้อเพลิงก็ไม่เปลืองนะครับ วันละ 1,500 ถึง 1,800 ประมาณนี้ครับ แต่ก็ตักได้เป็นร้อยเที่ยวเหมือนกัน ส่วนอาจารย์กบนั้นก็ ตัก10 บาทพี่น้องหมายถึงว่าตักดำละ10 บาทนะค่าแรงเขา ตักไปเลยนะครับ <laughs> วันนี้ตัก100 เที่ยวก็คูณ10 บาทก็คือ 1,000 ตัก120 เที่ยวก็คือคูณด้วย10ก็คือ 1,200 นะครับ กับข้าวกับปลาก็ กินฟรีครับนะ อาจจะมีซื้อ เครื่องดื่มปิดกินของตัวเองแล้วก็ ซิการ์เรตนะครับ ต้องซื้อเอง <laughs> นะประมาณนี้ ก็ สมมุติว่าเดือนหนึ่งเขา ขุดได้ 3,000 เที่ยวนะครับเขาก็จะได้ 30,000 อยู่กินพร้อมครับนะ ก็ถือว่ารายได้ดีทีเดียว สำหรับอาจารย์กบอ้าว195ครับร็อกในตำนาน ดินก็สวยคือกันเด้แต่ว่าแข็งแต่ว่า ดูความแรงครับ เอา โอ้สบายมาก นี่ครับก็ปลูกกล้วยไว้ จารย์กบจะแต่งเป็นบ่อ เพื่อจะเก็บน้ำตรงนี้ ลุยเรื่อยๆพี่น้องลุยไปเรื่อยๆ งานก็พอหาได้ครับพอหาได้ ช่วยกันหาดินตอนนี้ก็เปิดบ่อที่4แล้ว <laughs> เอา เจอดินแข็งครับ นี่ก็ <laughs> นายเจริญสริเข้าไปดูได้ครับ YouTube เป็น FC ชาติเจริญทรัพย์ก็ มาอยู่ด้วยกันโอ้ น่าจะ3ฤดูกาลแล้วเนี่ย ไม่ไปไหนครับ นอนบ่อตลอดนอนในรถกินในรถ เพราะว่าเขาต้องเดินทางถ้าไปบ้านก็ประมาณ โอ้40-50 โลครับ อยู่ <laughs> ไม่ไปไหน อยู่กินด้วยกันนี่แหละ แต่ส่วนใหญ่ผมก็จะเดินสายนะครับ อาจจะมี ลูกพี่ดูอยู่ นะครับดาบชัย ดูแลเรื่องบัญชีเรื่องน้ำมัน ส่วนรถขุดก็มอบให้อาจารย์กบนะครับดูแลแต่เพียงผู้เดียว รถไถก็มือขวาครับ ลงถ่ายแต่รถ ส่วน NPR ก็มือซ้ายมือซ้ายกลับมาแล้วครับ <laughs> ก็จริงๆผมก็มี ทำหลายอย่างครับนะ ส่วนใหญ่ก็จะเดินสายถ่ายวิดีโอหรือว่าทำ คลิปให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ สมัยก่อนนี่เมื่อ20กว่าปีที่แล้วนี่ผมก็ เคยซื้อเคยเล่นรถเก่านะครับราคา 2-3 แสน โอ้ ไม่ไหวพี่น้องซ่อมไม่ไหวนะครับ แล้วก็ซื้อมาตัวนี้น่าจะคันที่6นะ ถึงตัดสินใจแกะกล่องก็ <laughs> แกะกล่องคันนี้มานะครับโดย จริงแล้วก็หุ้นกันกับพี่ชายนะช่วยกันดูครับ ก็ผมไม่ค่อยมีเวลา เดี๋ยวไปนู่นไปนี่ไปทั่วไทยครับ ส่วนดินก็ช่วยกันหา นายหน้าหาที่ลงนะครับดินก็หาไว้เยอะอยู่ ซื้อไว้บ้างขุด ฟรีบ้างนะครับ <laughs> แล้วก็เราหาดินได้ก็ที่เทก็ ค่อยๆไปตรงนี้ถ้าไม่หมดเราก็ย้าย ไปที่อื่นแล้วก็กลับมาเอาอีกครับนะ กลับมาเอาเรื่อยๆจนเป็นรูปสระ สวยงาม เป้าหมายก็คือปีหนึ่งนะครับ เราเริ่มทำงานประมาณ15 พฤศจิกา15 พฤศจิกา ไปจนถึงพฤษภานะพี่น้องพฤษภามิถุนา ก็ 6-7 เดือน 8 เดือน จนกว่าฝนจะตกนะครับ ฝนจะตก ก็ไปเรื่อยๆ นี่ก็ทำจนถึงประมาณ 25 น่าจะ 7 วันอันตรายอ่ะ195 ครับ สมอเงิน นายเจริญสิริ HO 7D ฮีโน่ครับ ค่อนข้าง <laughs> โอ้จารย์กบใส่ร้ายเลยนี่ 250 บาทนะพี่น้อง <laughs> ก็ ค่าดันนี่กองละ 30 ครับ รถไถ ดัน 30 บาท <laughs> ลูกพี่มาโชว์กล้ามหน่อย เก๋าไปเรื่อยแล้วครับ นี่ นาดิน ที่จริงขุดสระท่านใดที่อยู่แถวอำเภอบ้านกรวดนะครับ หรือว่าบุรีรัมย์ ต้องการขุดสระฟรี นะครับ เดี๋ยวชาติเจริญทรัพย์จะไปขุดให้ โดยอาจารย์กบหรือว่าลอกนานะ จัดให้ครับ โอ้เดี๋ยวดูก่อนว่า 8,500 ชั่วโมง ผมยังไม่ได้ถ่ายไฮดรอลิกนี่ ไฮดรอลิกจะใช้ประมาณ2แกลลอนใหญ่นะครับ ประมาณ 40 ลิตร อัตราการขุดนี่ดำละประมาณ 90 บาทนะครับ 90 บาท ถ้า100 เที่ยว ถ้าวันหนึ่งได้100 เที่ยวก็คือคูณด้วย 90 นะครับ ก็คือ 9,000 นะครับ 9,000 บาท หักค่าคนขับไป 1,000 หักค่าเชื้อเพลิงไปตีไปเลย 2,000 นะครับ แล้วก็ค่าข้าวอีก 1,000 ก็จะเหลืออยู่ประมาณ 5,000 นะครับ แต่ว่าเราจะมีรถไถก็จะดัน 30 บาท ถ้าดัน100 กองก็คือ 3,000 นะครับ จะได้ตัวนั้นมาช่วยค่าน้ำมัน แล้วก็จะมี NPR คันหนึ่งนะครับ จะช่วยค่าน้ำมัน ช่วยค่าน้ำมัน ช่วยค่าข้าว นะครับ ถ้าท่านมีรถขุดก็ควรจะมีรถไถ แล้วก็รถดำนะครับ ประมาณคันหรือ2 คัน แล้วเงินรถขุดก็จะเหลือ เต็มๆครับนะ ประมาณนี้ แต่ค่าบำรุงรักษาก็ต้องมีครับมี นะ อันนี้ยังมีงวดนะครับ ยังเหลืออีก5 งวด งวดละ ผมถือว่าผมเช่ามาวันละ 1,400 บาทนะครับ วันละ 1,400 นะพี่น้องที่เหลือถึงได้กิน นั่นหมายความว่าคูณด้วย 30 ตกมา 42,600 บาทนะครับ ส่งงวด นะครับก็ ดูสภาพก็ยังใช้อีกยาวครับนะ ก็ เหลืองวดอยู่ประมาณ 200,000 นิดๆนะครับ ก็แป๊บเดียว เมื่อกี้ถ้าทำก็อยู่ประมาณสัก 8,000 ครับนะ 8-9,000 เดี๋ยวช่างกล้องจัดให้ <laughs> ถ้าได้คันใหญ่มาก็ คันใหญ่ก็ไม่ใช่ว่าจะได้เงินเยอะเท่าคันเล็กนะครับ จากการคำนวณมา ถ้าคุณเอารถ 200 มาขุดตรงนี้นะครับ บวกลบคูณหาร กำไรที่ได้จะแพ้ 70 นะพี่น้องนะครับ ถ้าเอา 200 นะ มาขุดสระตรงนี้เพื่อเอาดินไปขาย ถ้า 120 อ่ะ 120 จะโอเคครับนะ จะได้เยอะกว่า 70 นะ แต่ก็ไม่แน่ถ้ารถเก่านะ งั้นก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายครับ ขอแค่วันละ 3-4 พันครับพอเราส่งงวด ที่เหลือก็พอได้กินครับนะ ประมาณนั้น อีก 5 งวดก็ 5 เดือนก็แป๊บเดียวครับ สงกรานต์ก็จบละครับ เดี๋ยวรอดำมาก่อน โอ้แต่ว่า 14 นาทีเดี๋ยวจะเบื่อกันก็จบด้วย PC 70 นะครับ เปิดบ่อโดยอาจารย์กบ <laughs> ประมาณ 2 งาน นี่ครับ น่าจะเจาะลึกประมาณสัก 5-6 เมตรนะ 3 ชั้น สนใจก็ดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck 0982723752 ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ